วันนี้ผมเห็นชาวพม่านะครับ เขาลุกขึ้นมาสู้กับความไม่เป็นธรรม เขากล้าที่จะสู้กับเผด็จการแต่ประเทศเรานะครับ วันนี้ยังปล่อยให้เด็กๆสู้ตามลำพังคนส่วนใหญ่ยังนิ่งเฉยยังเป็นไทยเฉยอยู่ เราก็เห็นอยู่ประเทศเรากำลังชิบหายลงทุกวันทุกวัน หนี้สินประเทศพอกขึ้นทุกวันทุกวัน นโยบายรัฐบาลไม่มีอะไรมากไปกว่าการแจกเงินบ้านเมืองเรานะ มันสู้ไม่ไหวเพราะอะไรเพราะมันมีคนเฉยเยอะ มันมีสลิ่มเยอะ มันมีคนที่ยังงมงายเยอะ มันยังคนไม่ยอมรับความจริง เด็กๆเขาลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะเขาต้องการอนาคตเขา เด็กๆก็ต้องโดนคดีเพราะเขาพูดความจริงมันเป็นเรื่องตลกมากนะ เด็กๆเขาต้องการอนาคตของเขาเขาพูดความจริงก็โดนคดีครับแต่คนที่แม่งทำเหี้ยแม่งกลับลอยนวลประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรได้เลยนะโดนอำนาจรัฐกลั่นแกล้งเกาะเด็กอีกแล้วเกาะพ่อไงสัตว์ กูพูดให้กำลังใจเด็กเย็ดแม่บอกแม่มันกินยาคุมเนี่ยนะโดนกูไปหนึ่งดอกกันนะไอ้สัตว์เกาะทำเหี้ยอะไรเด็กกูช่วยเด็กอย่างเงี้ยดีแล้วนะมึงไม่ต้องมาอิจฉาเด็กกูนั่งไลฟ์สดเนี่ยคนฟังกูเยอะ นะมึงไม่ต้องกลัวนะมึงไม่ต้องกลัว เออ นะ มึงไม่ห่วงแล้วกูจะไปโหนเด็กกูไม่ทางโหนเด็กหรอก กูคือกองหนุนเด็กกูยืนอยู่ข้างเด็กกูเชียร์เด็กมึงไม่ต้องบอกกูเกาะเด็กแล้ว กูอยู่ข้างเด็กอยู่แล้วกูประกาศตัวตั้งนานกูอยู่ข้างเด็กวันนี้กูพูดเนี่ยเพราะกูจะด่าพวกที่แม่งเฉยแล้วปล่อยให้เด็กสู้ตามลำพังมีปัญหาหรือเปล่า มึงกลัวหรือเปล่าวันหนึ่งถ้าเกิดเด็กแม่งลุกขึ้นมาทั้งประเทศเหมือนอย่างพม่า พวกมึงก็ไร้แผ่นดินอยู่ นะครับ ไอ โอ อย่างมึงก็ไม่มีรายได้แล้วนะวันนี้ เอาเงินภาษีมาจ้าง ไอ โอ เพื่อจะมาทะเลาะกับประชาชนโคตรกระจอกเลย กูไม่สนใจแล้วว่าเด็กมันจะพูดว่าไงมันจะก้าวร้าวขนาดไหนก็ช่างมัน เพราะกูเบื่อผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เหี้ยๆโง่ๆไดโนเสาร์ไงกูอยู่กับเด็ก เด็กมันจะก้าวร้าวกูก็ไม่ว่าอะไรมันหรอกเพราะถ้าเด็ก มันก้าวร้าวไปเพราะผู้ใหญ่เหี้ยๆไงเด็กมันถึงต้องก้าวร้าวใส่ไงถ้าผู้ใหญ่ทำตัวดีเป็นแบบอย่างเด็กมันคงไม่ก้าวร้าวเด็กมันก็คงไปเรียนหนังสือแต่วันนี้อย่าไปด่าเด็ก ผู้ใหญ่มันเหี้ยไงเด็กมันถึงออกมาครับถ้าผู้ใหญ่ดีเด็กมันก็เรียนหนังสือมันก็มีอนาคตที่ดีมันก็ไม่ต้องมานั่งเดือดร้อนแบบนี้ดังนั้นอย่ามาบอกว่ากูโหนเด็ก เด็กมันทำถูกแล้วที่มันก็ต้องลุกขึ้นมาทวงถามอนาคตตัวเอง เพราะมีผู้ใหญ่เหี้ยๆปกครองไงอยู่ยืนงอนแง่นงอนแง่นเหี้ยอะไรกูไม่งอนแง่นอยู่แล้วกูชัดเจนอยู่แล้วตรงๆนะครับแต่มางอนแง่นงอนเงื่อนเหี้ยอะไร กูว่าชัดเจนตรงๆไม่อ้อมค้อมเนี่ยไม่ดัดจริตด้วย กูเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสลิ่ม ชัดเจนพอหรือยัง เหี้ยอะไรที่มันเกี่ยวกับสลิ่มกูเกลียดหมดอะอย่างนี้งอนแง่นหรือเปล่า กูอยู่กับเด็ก กูอยากให้เด็กมันทำลายสลิ่มให้สิ้นซาก ประเทศนี้ไม่เจริญเพราะมีสลิ่มเยอะไปหน่อยและสลิ่มแม่งเสือกเป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศซะด้วยดินะตกลงงอนแง่นอีกว่า นะกูไม่จำเป็นต้องโหนเด็กหรอกวันนี้นะกูนี่คือกองหนุนชั้นเยี่ยม นะ สิ่งที่มีพลังที่สุดกูการไลฟ์สดเนี่ยจะบอกให้ นะครับ อ่า พลังกูอยู่ที่การไลฟ์สดเนี่ยนะ กูจะสิ้นฤทธิ์กันเมื่อไหร่ที่ Facebook มันห้ามไลฟ์สดเนี่ย เออ ฉะนั้นกูบอกแล้วกูยืนข้างเด็กกู ทนไม่ไหวแล้วกับไอ้พวกแก่ๆไดโนเสาร์นะ กูไม่เคยมีความหวังกับนักการเมืองทุกวันนี้เลยนะ พรรคเหี้ยอะไรก็ไม่มีประโยชน์กับกูแล้วตอนนี้เพราะว่ามันไม่ทำส้นตีนอะไรวันๆก็ทะเลาะกัดกัดกันเป็นกัดกันเป็นหมาใช่ไหมเนี่ย นะ นะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็เห็นอยู่เนี่ยว่ามึงแม่งไม่ทำหน้าที่ ทั้งที่เราตกลงกันแล้วเราแบ่งหน้าที่กันแล้ว มึงเป็นทหารมึงเป็นตำรวจกูเป็นประชาชนกูเป็นพ่อค้า มึงเป็นครูมึงเป็นพยาบาลแบ่งหน้าที่กันหมดแล้ว ถ้าทุกคนต่างทำหน้าที่ประเทศนี้มันเจริญไปแล้ว ใช่ไหม เออ แต่วันนี้ทหารเสือกเงี่ยนอยากเป็นนายก เออใช่ไหมครับเงี่ยนอยากจะมาบริหารประเทศ แต่ไม่ยอมเรียนบริหารธุรกิจ ใช่ไหมช่างก่อสร้างอยากเสือกเป็นหมอเย็ดแม่ ประเทศเลยวุ่นวายตอนนี้กูยังไม่มีวัคซีนฉีดเลย ใช่ไหม เออ วันนี้นะข้าราชการทำชั่วตั้งกรรมการสอบย้ายคุย ระบบยุติธรรมประเทศนี้มันเป็นแบบนี้เหรอวะ ความจริงข้าราชการมันต้องโดนหนักกว่าประเทศกว่าประชาชนใช่ไหม แต่เสือกตั้งกรรมการสอบไอสัตว์แต่พอประชาชนนี่มึงจะเอาให้ตาย เออแต่ข้าราชการทำผิดตั้งกรรมการสอบ หัวดอ เออ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย รัฐธรรมนูญมึงให้แก้ให้ตายห่าแต่ถ้ามึงไม่แก้สันดานนักการเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้นะ กูให้มึงเปลี่ยนรัฐธรรมนูญอีกสิบฉบับมันก็ได้แค่นี้นะประเทศนี้ เออ วันนี้ต้องแก้ที่สันดานคน สันดานคนไทยทุกคนด้วย โดยเฉพาะไอ้พวกสันดานลูกนกอ่ะพอที่จะ แม่งร้องเจียวจ้าว ขายยางไม่ได้ก็แหกปากไอ้สัตว์ใครให้มึงปลูก ฮะ ขายข้าวไม่ได้ก็แหกปากขายให้มึงปลูกข้าว ไม่ต้องปลูกไอ้เหี้ยให้แม่งอดตายทั้งประเทศ เห็นไหม แต่ถ้ายังใช้วิธีการ แล้วชาวนารวมหัวก็ไม่ต้องปลูกข้าวให้แม่งอดตายทั้งประเทศ เดี๋ยวราคาข้าวมันขึ้นเอง ทำไมชาวนาไม่รวมตัวกันเองมั่ง ทำไมชาวนาชาวสวนยางก็ต้องวันนี้ แหกปากเรียกร้องรัฐบาลช่วยรัฐบาลเอาเงินไปโยนให้เป็นเศษกระดูก พอที่ไอ้ระบบแหกปากเนี่ย มันแก้ปัญหาเหี้ยอะไรไม่ได้ประเทศนี้ ตั้งแต่ผมเกิดมาเนี่ยกระดูกสันหลังของชาติ เกษตรกรแข็งขันคุยกูเห็นวันนี้กระดูกสันหลังกูยังเห็นเอาตัวไม่รอดทุกคนถึงเวลาก็แหกปาก <coughs> เออ ปลูกชาวนาปลูกให้พอกิน ไม่ต้องขายแม่งเราให้แม่งอดทั้งประเทศเลย แต่นี่แม่งแย่งกันปลูกไอสัตว์พอราคาดีก็แย่งกันปลูก <coughs> พอราคาตกก็โวยวาย ถ้าข้าวไม่มีราคาดีชาวนารวมตัวเลยปลูกให้พอกิน ปลูกให้พอกินพอแม่งคำนวณแล้วแดกทั้งปีเลยเนี่ยที่เหลือไม่มีต้องมีข้าวขายให้แม่งอดตายทั้งประเทศ เดี๋ยวมันก็ดีเองนะราคาข้าวอ่ะ เออ วันนี้เราแม่งเป็นประเทศส่งออกข้าวแต่ชาวนาแม่งจนไอ้ชิบหาย ประเทศเราส่งออกยางชาวสวนยางจนชิบหายเลย เออ นะ วันนี้ประชาชนต้องแข็งแรงแล้ว ถ้าคุณยังอ่อนแอนะ กลไกรัฐมันก็แข็งแรงมันกดหัวเราอยู่วันนี้นะ พอทีเลยระบบลูกนกอ่ะ ประชาชนต้องลุกขึ้นมาอยากได้อะไรต้องทำเองเลิกแหกปากเรียกร้อง กูเห็นเหี้ยอะไรนะก็ เรียกร้องพวกแม่งก็เอาเศษเงินระหว่างที่มันไปของงบประมาณมันก็แดกหัวคิวไปเรียบร้อยแล้ว พวกแม่งรวยเอารวยเอาชาวนาก็จนชาวสวนยางก็จนชาวสวนปาล์มก็จน เออ แหกปากก็มันได้แล้วมันรวยขึ้นมาแล้วแหกปากอ่ะ ชาวนาก็ต้องรวมตัวกันให้แข็งแรง นะเอาให้โรงสีแม่งพินาศไปเลยสัตว์กูปลูกเองสีเองกินเองที่เหลือกูไม่ขายแม่งเลยนะ แล้วเนี่ยกูเห็นไหมไอ้พ่อค้าคนกลางมันรวยเอารวยเอาแต่ เกษตรกรต้นน้ำแม่งจนทุกวันเนี่ย คุณเคยเห็นไหมว่าปุ๋ยราคาตก มึงเคยเห็นไหมข้าวสารราคาตก มึงเคยเห็นไหมยาฆ่าแมลงราคาตก แม่งมีแต่ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ข้าวราคาตกไม่ต้องปลูกแม่งแล้ว ดูที่ถ้ามึงไม่ปลูกข้าวไอ้พวกปุ๋ยมึงจะไปขายใคร พอเขาให้รวมตัวกันแม่งไม่รวมตัวไอ้สัตว์เดี๋ยวก็หักหลังกันเองอีก แอบตัดราคากันเองอีก มึงไม่แข็งเมื่อไหร่ชาวนาไทยจะแข็งแรงเหมือนชาวนาญี่ปุ่นวะ ไอ้พวกลูกชิบหายพวกนี้เหมือนกันนะแม่งเรียนจบมานะ ชาวนามีลูกสี่คน มีนาอยู่ร้อยไร่ ส่งลูกจนเรียนจบปริญญาตรี ทุกคน ยัดแม่เรียนจบบังคับพ่อแม่ขายนาแบ่งที่นาคนละยี่สิบห้าไร่ แทนที่มึงเรียนจบมามึงจะทำให้นาพ่อแม่มึงเป็นทองคำ ไอ้ลูกจังไรพวกนี้ก็ อยากออกรถอยากโก้อยากเก้ใช่ไหมครับ สมัครงานโอ้โหนี่ยังมีรถขับบังคับพ่อแม่ขายนาเงินไปซื้อรถอีก นี่คือสันดานเด็กไทยนะ พ่อแม่ครับปลูกข้าวส่งลูกเรียนสี่คนได้แต่ลูกสี่คนแม่งเลี้ยงพ่อแม่ไม่ได้ชิบหาย เออ แต่นั่นไม่ต้องแก้ที่สันดานคนไทยก่อน กูเห็นนะเดี๋ยวบ้านเนี่ยแม่งบังคับพ่อแม่ขายที่อีกแล้ว ที่ดูเนี่ยอาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่ส่งลูกเรียนสี่ห้าคนได้แต่ลูกแม่งเรียนจบแล้วแม่งเอาตัวไม่รอดต้องมาบังคับไอ้พ่อแม่ขายสมบัติ แล้วมึงจะเรียนกันทำเหี้ยอะไรวะ เออ เรียนจบแล้วตัวไม่รอดจะเรียนทำส้นตีนอะไรกัน เออ วันนี้ต้องแก้สันดานไทยนะครับ เพราะสันดานไทยเป็นแบบนี้ไงมันยังไม่เจริญสักทีไง เออ ผมคุณลงไปดูนะ คุณมีโอกาสไปแหกตาดูต่างประเทศบ้าง เกษตรกรที่อื่นเขาแม่งรวยเอารวยเอาไอ้ชิบหาย ชาวนาญี่ปุ่นปลูกข้าวปีละครั้งเดียวที่เหลือเที่ยว แต่ชาวนาไทยปลูกข้าวปีละสามรอบยังไม่รวยเลย ใช่ไหม ประเทศเหี้ยนี่นะ สินค้าเกษตรราคาตกแม่งตลอดเลย แต่ปุ๋ยยาฆ่าแมลง อุปกรณ์ต่างๆนะแม่งไม่เคยราคาตกเยอะมาก ยางรถยนต์ไม่เคยราคาตกไอ้สัตว์ ข้าวสารไม่เคยราคาตก น้ำตาลไม่เคยราคาตก แต่อ้อยราคาตกมันสำปะหลังราคาตก ยางราคาตกข้าวราคาตกมึงคิดดูดิว่าไอ้เหี้ยถ้าเกษตรกรไทยยังเป็นแบบนี้มึงก็แม่งก็จนจนวันตายนะจะบอกให้ รัฐบาลนี้ส่งเสริมเหี้ยอะไรเจ๊งหมด แต่คนเจ้าของโครงการรวยหมด